โอเคครับกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่ในช่องอ่า Mr. Kanun Gamer นะครับผม <laughs> วันนี้ผมตัดสินใจนะว่าผมจะเปิดช่วงใหม่ก็คือช่วงอ่า เกมสุ่มฮะเกมสุ่มครับหลังจากที่ผมเล่นใน วาย แปด Browser มานานนะผมก็เลยตัดสินใจครับผมจะสุ่มเกมเล่นนะต่อไปนี้ <laughs> คือไม่มีความคิดแล้วฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะหาเกมเล่นกันนะฮะ เอ่อ <laughs> รอบไปแล้วผมเล่นเกมอะไรวะ ผมเล่นเกมนี้ฮะ Squid Challenge เกมต่อไปก็น่าจะเป็น อ่าเกมสุ่มไหนๆชื่อชื่อเกมสุ่มแบบอ่าเกมนี้เลยฮะ ไม่มีความคิดอีกแล้วฮะ อุ้ย look around move jump run ก็คือ shift ค้างนะครับ จะเจอโฆษณาอีกไหมเนี่ย ไม่นะ อุ้ยมี ad ad อุ้ยโอ้โห ผมปิดทัน <laughs> ปิดโฆษณาทัน อุ้ย อุ้ย เอาว่า ทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย โอ้โห โอ้โห เสียง โอ้โห เสียงเดินดังมากครับจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ อุ้ย อารมณ์คล้ายๆกับไอเกมเหลี่ยมๆ กูยังไม่ได้ตั้งตัว เอ้า ไอ เอาใหม่นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเลย อ่า <laughs> จริงๆเกมก็ไม่ยากนะผมเล่นอะไรของผมอะ ค่อยๆไปนะฮะโอเคค่อยๆไปโหลดครับทีละนิดฮะทีละหน่อยนะฮะค่อยๆไปครับไม่ยากก็ไม่ยาก โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวประตูวิเศษเออ เอ้าทำไมได้สองดาววะ เอ้าอะไรวะเนี่ย เออ เออเออเออ เออ โอ้ย โอ้โหเส้นทางที่เราผ่านมานี่สุดยอดไปเลยฮะ ไป เอ้าทำไมผมได้สองดาวอีกแล้ววะ <laughs> อะไรวะเนี่ย อุ้ยอิฐมันเล็กลงอ่ะทุกคน เอาอ่า อุ้ย ปึ๊บ ไปเลยปึ๊บ ปึ๊บ กูดโอ้โหไปตั้งไกลเกือบถึงอยู่แล้วโอ้โห ค่อยไปนะครับค่อยไป เส้นทางมันจะยากลำบากแค่ไหนผมก็จะ ฝึกฟันไว้ให้ได้นะครับนี่อิฐมันเล็กลงให้ทุกคนเห็นนะเออค่อยๆไปนะฮะค่อยๆไปปึ๊บ อุ้ยแม่งเอ้ยตายที่เดิมเลย <laughs> เอาใหม่ฮะค่อยไปค่อยไป ใจเย็นใจเย็น วัดลื่น โอ้โห ไอ เอา ค่อยๆไปหนึ่ง สอง สามครับตรงนี้นะครับต้องแบบใจเย็นนิดนึงนะเมื่อกี้เมื่อกี้ผมพลาดไปประมาณสามชีวิตแล้วนะฮะสองหรือสามปะปึ๊บ ปึ๊บ แม่งเอ้ย <laughs> ทำไมฮะ ไม่ไหวแล้วนะเฮ้ย ค่อยๆไปค่อยๆไป โอ้ยอ่าจุดเนี้ยครับทุกคนเห็นไหมผมชอบไปตกกับไอ้ก้อนอิฐก้อนนั้นอ่ะผมต้องแบบ
กับไอ้ก้อนอิฐก้อนนั้นน่ะ
เอ้ากูโดดเลย แม่งเอ้ย <laughs> อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันต้องผ่านดิมันต้องผ่าน ผ่านเถอะขอร้องล่ะ มัน
มันขอร้องล่ะ
อ้า แม่งเอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระโดดกระโดดแบบคนโลภกระโดดคนโลภข้ามอะไร
ข้ามไหนกระโดดคนโลภ
เฮ้ยทุกคนผมไม่ไหวแล้ววะ ผมผิดอะไรเนี่ย ผมว่ามัน ผมว่าผมก็ใจเย็นมากๆนะ เออ เออโอ้มอมอมอ เออ ผมจะผมจะลองเล็งข้างล่างก่อนนะฮะเผื่อมัน โอ้โห โอ้ยอะไรวะเนี่ยขอผ่านด่านได้ไหม ขอร้องละ เออ เออ ไปอีกนิดนึงนิดนึงสวยเอ้ยเหลือดาวเดียว โอ้ย อ๋อนี่แค่เดินนะฮะอาจจะต้องอาจจะไม่ต้องโดดครับไม่ยากไม่ยากไม่ยากทุกคนไม่ยาก ง่ายๆครับจิ๊บจิ๊บหมูหมูหมู
ง่ายๆครับจิบจิบ
เอ้า โฆษณา ไม่ เฮ้ยทุกคนผมอ้าวผม <laughs> เมาส์ผมหายก็ผม skip โฆษณาไม่ได้ โอเคไม่เป็นไรครับสำหรับคลิปวันนี้ก็น่าจะจบแค่นี้นะ <laughs> เพราะว่ามันไปต่อเอา เอาไปได้นี่หว่าทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอลองอีกทีนึงก่อน <laughs> คาใจคาใจ ถ้าตายก็ลาก่อนนะฮะ เออกูผิดเองแหละ บ๊ายบายครับทุกคน see you <laughs> แม่งเอ้ย